สวัสดีครับ พบกับมนุษย์ตะขาบนะครับ วันนี้เดี๋ยวแกะกล่องอะไรเอ่ย กล่องแบบนี้มีใครจำได้บ้างนะ เปิดคัตเตอร์ Suno ซี ทู เป็นรองเท้า Recovery นะ ที่ผมใช้บ่อยมากคู่หนึ่ง รองเท้า Recovery มีสองแบบ แบบแน่นหน่อยกับแบบนุ่มหน่อย คู่นี้เป็นรองเท้าแบบนุ่มเบานะแล้วผมก็ใช้ตอนเจ็บนะ ตอนเจ็บทั้งหกล้มทั้งรู้สึกตึงจากรองเท้าวิ่งคาร์บอนนะ ก็ใส่คู่นี้มันจะนุ่มนะครับ แต่ไม่ย้วยนะ แล้วก็แบบมันเหมือนนวดเท้าอ่ะ คือทำให้เท้าเราได้แผ่ขยายออกนะ อารมณ์แบบเหยียบไปปุ๊บมันแบออกประมาณนี้ เหยียบแล้วแบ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 นะ มันจะเท้าได้คลาย ใส่วิ่งจ็อกกิ้งได้ เคยลองวิ่ง สิบ กิโลกับ Suno ซี ทู แล้วไม่มีปัญหานะ วิ่งอยู่ชั่วโมง หก ชั่วโมง สิบ อะไรประมาณนี้วิ่งได้นะ ไม่ ไม่มีปัญหาอะไร แต่ต้องใส่ถุงเท้าเพราะ ซี ทู จริงๆแล้วเขาออกแบบมาเป็นรองเท้า Recovery นะ เขาไม่ได้ออกแบบสำหรับวิ่งจริงจังมากๆ ถ้าจะวิ่งต้องใส่ถุงเท้า เพราะไม่งั้นพอเจอเหงื่อที่เหมือนเขื่อนแตกของผมเข้าไปปุ๊บเท้าจะลื่นนะ ถ้ารองเท้าพื้นเปียกเมื่อไหร่มันจะลื่นนิดๆนะ แต่ถ้าไม่ได้วิ่ง ถ้าเดินมันจะไม่ลื่นนะ แต่ถ้าวิ่งจะลื่น เท้าจะไหลออกมาข้างหน้าอีกนิดนึงนะ ถ้าจะใส่ ซี ทู วิ่งแนะนำให้เอ่อใส่ถุงเท้านะ ถุงเท้าแยกนิ้ว ไซส์เลือกตามขนาดความยาวเท้านะ ผมเท้ายาว ยี่สิบแปด นะครับ ก็ใส่ Suno ซี ทู ที่ไซส์ ยี่สิบแปด นะ จะพอดี ส้นก็จะอยู่ประมาณนี้ หน้าเท้าก็จะอยู่ประมาณนี้ พอดีพอดี ไม่ล้นอะไรนะ สวย หน้าเท้าค่อนข้างกว้าง ใส่สบาย โฟมนิ่มนะครับ หูบางนะ ไม่สร้างความระคายเคืองกับง่ามนิ้วเท้า นุ่ม เหนียว นุ่ม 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 นะ ความนุ่ม นี่ นุ่ม ดูความนุ่ม จิ้มชอ ไหนๆก็มีชอแล้วนะ จิ้มชอกันเลยดีกว่า จึบ สามสิบเอ็ด นะอ่ะวัดข้างบนก็ได้นี่นะลืมไป สามสิบเอ็ดนะสามสิบเอ็ดชอสี่ โดยประมาณ พื้นค่อนข้างทนและไม่ลื่นนะผมใช้ หลายสีเพราะว่าตามงานบางทีก็ใช้เพื่อความ สะอาดดูสะอาดไปตามงานก็จะใช้สีอ่อนๆนะใช้ในบ้านใช้ในโรงงานก็จะเป็นแบบสีดำๆเข้มๆหม่อมยากๆหน่อยนะสึกยากพอสมควรเลยนะใช้คู่หนึ่งไม่ต่ำกว่า สี่ห้า เดือนก็คือสึกน้อยกว่า รองเท้า Recovery แบรนด์ดังๆ อันนี้เราไม่พูดว่าแบรนด์อะไรนะแต่หรือถ้าเทียบกับ เอ่อรองเท้าหัวโตแบรนด์ดังอีกเจ้าหนึ่งก็ อันนี้ทนกว่านะเราพิสูจน์ให้แล้วเพราะว่าผมน้ำหนักตัวเยอะแล้วเป็นคนชอบ ไถถีบออกดึงเท้านะบริเวณนี้จะสึกเยอะสำหรับซูโน่สึกน้อยมากนะครับทนดี ความกระชับกำลังพอดีนะเวลาใส่ดึงนิดนึงนะครับดึงบริเวณนี้นิดนึงก้มลงไปดึงนิดนึงจะพอดีนะมันจะรัดแต่ไม่กัดไม่มีอาการกัดแม้แต่น้อยนะครับสำหรับ Cheetar Suno ผม happy มากๆเขามีจริงๆถ้าใครจะไปวิ่งเนี่ยเขามีรู นี่นี่เห็นไหม มีรูสำหรับใส่สายรัดส้นนะครับแต่จริงๆตอนที่ผมใส่เนี่ยผมไม่เคยใส่สายรัดส้นนะแล้วก็รู้สึกว่าวิ่งได้ happy ปกติมากๆนะไม่มีอะไรเลยเพียงแต่ว่าต้องใส่ถุงเท้าเน้นย้ำนะถ้าวิ่งจริงจังแต่ถ้าวิ่งแค่ห้าโลหรือเป็นคนวิ่งแล้วตัวไม่เปียกตัวแห้งจะไม่ใส่ถุงเท้าก็ไม่ว่ากันไม่เกิดความรำคาญเพราะผมเคยลองแบบ ไม่ใส่ถุงเท้าผมเจอแค่แค่อย่างเดียวตอนกิโลที่แปดกิโลที่เก้าคือ เหงื่อไหลลงไปเต็มเท้าแล้วรองเท้าลื่นนะเท้าลื่นอยู่ด้านในนิดหนึ่งนะมันปกติอยู่ละ ยืดได้เยอะนะอันนี้เป็นสีใหม่ Aqua เพิ่งออกนะ มีสีนี้แล้วก็มีสีครีมแบบครีมจริงๆเลยอะครีมกว่าคู่นี้ซะอีกออกครีมเหลืองเลยสวยนะดูมีราคาสวยงามสว่าง นะก็ ลองดูนะราคาไม่โหดร้ายไม่ถึงพันบาทนะครับสำหรับ Cheetar Suno ซี ทู นะเป็นรองเท้าที่ใส่เดินประจำวันได้สบายดีเลยทีเดียวนะใส่หลังวิ่งผมก็ happy นะหายเมื่อยได้แบเท้าเท้ามันแบตัวเนี้ยจะสบายเท้ากว่ารุ่น Ultra Racing พอสมควรเพราะ Ultra จะออกแน่นนะครับเป็นรองเท้าเน้นวิ่งจริงจังมากกว่า แล้วก็ได้ feel ในการนวดเท้าคนละแบบอันนี้มันจะผ่อนคลายเส้นเท้าได้ดี นะโอเคครับ ลองไปดูกันนะสำหรับ Cheetar Suno ซี ทู นะขอบคุณที่ติดตามมนุษย์ตะขาบทุกช่องทางนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe เป็นกำลังใจกันสวัสดีครับ